สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ Line Application ครับเป็นข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของลิขสิทธิ์ต่างๆครับเช่นการนำรูปภาพการนำเพลง การนำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองมาใช้ครับผมโดยเราสามารถดูสิ่งนี้ได้ในส่วนของประกาศล่าสุดครับโดยการเข้ามาอยู่ที่หน้าหลักและไปแตะที่เครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งเจอกับคำว่าในส่วนที่เขียนว่าประกาศครับ ซึ่งประกาศนี้ประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อประมาณวันที่ 15 กันยายน 2022 ครับ ซึ่งเป็นตัวประกาศล่าสุดที่มีในตอนนี้เลยนะ เราลองแตะเข้าไปดูและดูรายละเอียดนะครับ ก็คือมาตรการการระงับการให้บริการสำหรับผู้กระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ซ้ำนะครับ นั่นหมายความว่าเราอาจจะทำมากกว่า 1 ครั้งในการทำซ้ำพวกนี้ครับ ซึ่งการอธิบายรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆครับ ซึ่งโดยหลักทั่วไปในการละเมิดลิขสิทธิ์ที่ใช้กันในไลน์ก็มักจะเป็นในเรื่องของรูปภาพต่างๆครับ อย่างที่เมื่อก่อนมีการแจ้งมาว่าการส่งภาพสวัสดีวันจันทร์พวกนี้ครับผมก็อาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้นะฮะหากว่าไปเอารูปของคนอื่นเข้ามาแล้วมาใส่ข้อความสวัสดีวันจันทร์วันอังคาร ก็อาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าระบบการละเมิดลิขสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีระบบอัตโนมัติในการตรวจสอบครับผมซึ่งการกระทำที่เรียกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เนี้ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากคลิปวิดีโอต่างๆ เกิดจาก ไปเอาคลิปวิดีโอใน YouTube ของเขามาลงใน Facebook เอามาลงใน Line แบบนี้ฮะไปเอาคลิปวิดีโอใน Facebook มาลงใน Line และเจ้าของเขามาเจอแบบนี้ครับว่าเอาไปดูดคลิปวิดีโอของเขาไปดูดรูปของเขามาแก้ไขเป็นสวัสดีวันจันทร์วันอังคารหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตฮะเอารูปเขามาใช้เอาคลิปเขามาใช้เอาเสียงเพลงเขามาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตครับผมโดยปกติแล้วการกระทำพวกนั้นเป็นการกระทำซึ่งละเมิดลิขสิทธิ์ฟ้องกันได้เป็นแสนเลยนะครับเอาจริงๆเนาะแต่ก็มีอย่างหนึ่งฮะก็คือมันยังไม่มีระบบการตรวจจับโดยอัตโนมัติครับ มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เจ้าของเข้ามาเจอนะฮะ เจ้าของเข้ามาเจอและมาแจ้งเข้ากับไลน์ครับผมนี่นะเขาอธิบายนะว่าการกระทำมันเป็นการละเมิดในด้านลิขสิทธิ์โดยที่ผู้ใช้ได้แอบนำไปใช้ หรือใช้ซึ่งเนื้อหาอันมีลิขสิทธิ์ของผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริง โดยไม่มีเหตุอันสมควรตามกฎหมายมันมีเหตุอันสมควรอยู่นะครับ เช่นพวก fair use ต่างๆ ก็ลองไปศึกษาดูก็ได้นะครับผมไปใช้โดยไม่มีเหตุอันควรตามกฎหมายมารับรองการใช้ดังกล่าวนะครับ โดยนะครับเราจะดำเนินการนำเนื้อหาดังกล่าวออกจากบริการของเราทันที เมื่อเราได้รับแจ้งการละเมิดดังกล่าวจาก จากการที่เจ้าของลิขสิทธิ์ยื่นคำร้องแจ้งว่ามีเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็อย่างที่อธิบายไปเนาะว่า เขาไม่มีระบบการตรวจจับอัตโนมัตินะ แต่หากเจ้าของเขามาเจอนะครับ อันดับแรกฮะเขาจะนำเนื้อหานี้ออกไปก่อนเลยนะครับผม จากนั้นครับก็ยังมีเรื่องต่างๆมาฮะเขาจะแจ้งว่าผ่านช่องทางการแจ้งเตือนให้นำออกอย่างเป็นทางการของเรา แต่จะนำเนื้อหากลับมา เมื่อผู้ถูกใช้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำการละเมิดลิขสิทธิ์สามารถโต้แย้งและพิสูจน์สิทธิ์ของตนได้สำเร็จ เอ้า เช่นสมมุติว่ามีคนมาโต้แย้งบอกว่าเฮ้ยรูปสวัสดีวันจันทร์เนี่ยมันเป็นของผมเนี่ยผมเป็นคนถ่ายเองคุณเอาไปใช้ได้ยังไงมาใส่ข้อความสวัสดีก็เราก็สามารถโต้แย้งได้ไปใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยไม่ใช่นะรูปเนี้ยฉันโหลดมาจากแอปฟรีอะไรรูปฟรีเว็บซีหรือว่ามันแค่เป็นรูปที่คล้ายกันแต่ฉันถ่ายเองเอามาใช้แบบนี้ก็สามารถโต้แย้งได้นะครับและหากโต้แย้งสำเร็จเขาก็จะเอาเจ้ารูปเนี่ยคืนกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามหากการละเมิดลิขสิทธิ์เป็นการกระทำโดยผู้ใช้คนเดียวกันมากกว่า1ครั้งขึ้นไปเนี่ยที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะผู้กระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ซ้ำดังกล่าวอาจถูกดำเนินการตามมาตรการที่เข้มงวดขึ้นดังนี้อ่ะไลน์จะลงโทษยังไงมั่งลองมาดูครับผมนี่มีทั้งหมด4ครั้งนะครับผมก็คือในการละเมิดครั้งที่1เนี่ยเขาก็แค่ทำการลบเนื้อหาไม่มีผลกระทบอะไรกับบัญชีของเราเนาะหากเป็นครั้งที่2ครับผมก็จะถูกระงับการใช้งานเป็นเวลา7วันครับ7วันนี้ใช้งานไม่ได้เลยอยากใช้หรอไปสมัครใหม่เบอร์โทรใหม่หามาใหม่นะครับหาเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้ฮะละเมิดครั้งที่3ครับผมจาก7วันถูกอัพเป็น30วันนะใช้งานไม่ได้และครั้งที่4หากว่ายังถูกแจ้งละเมิดครับผมถูกแจ้งละเมิดนะก็จะถูกปิดบัญชีไปเลยครับผมปิดบัญชีผู้นั้นอย่างถาวรไม่สามารถใช้บัญชีนั้นได้อีกแล้วครับผมครั้งที่4เนาะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับใครจะนำรูปของคนอื่นจะนำคลิปวิดีโอของคนอื่นมาใช้งานครับผมพึงรับทราบไว้นะฮะว่าบัญชีของท่านอาจจะถูกแจ้งละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้และหากเป็นครั้งที่4นะครับบัญชีของท่านจะถูกปิดไปนอกเหนือจากการถูกแจ้งเข้าไปที่ไลน์แล้วตัวคุณเองอาจจะถูกแจ้งดำเนินคดีในส่วนของการละเมิดที่ไปเอารูปเอาคลิปวิดีโอของเขามาใช้แบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีของคุณได้อีกต่างหากนะครับหากว่าเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเนี่ยคือตัวของคุณจริงๆนี่คือบัญชีของคุณที่ใช้จริงๆก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการจะใช้รูปใช้วิดีโอใช้เนื้อหาต่างๆของคนคนอื่นมาใช้ครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วยหลังจากนี้ที่ ส่งกันในไลน์นะครับจะเคยส่งกันแบบฟรีสไตล์ส่งยังไงก็ได้อะไรก็ได้ตอนนี้ต้องระวังแล้วนะครับซึ่งสิ่งนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่23สิงหาคม2565ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาประกาศล่าสุดในส่วนของไลน์ให้รับทราบโดยด้วยกันเมื่อวันที่15กันยายน2022นี้แหละครับโอเคนะเข้าใจกันนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ